กว่า 13 ปีที่ผ่านมาที่สถาบันเพาะกล้าคุณธรรมจังหวัดกาญจนบุรี กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพม.ได้ให้โอกาสและพัฒนาเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคม ให้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาพัฒนาตนเอง โดยมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นพื้นฐาน และยึดมั่นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งเสริมสร้างทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อให้เด็กเป็นต้นกล้าคุณธรรมของสังคมไทยในอนาคต
หน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านพักเด็กและครอบครัวเนี่ยนะครับ จะไปพบไปเห็นไปเจอครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมานั้น ครอบครัวประสบกับปัญหาโควิด มีเด็กกำพร้าหลายคน แล้วก็ครอบครัวประสบปัญหาในเรื่องของ ไม่สามารถ มีรายได้ที่จะจุนเจือครอบครัวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการที่ไม่สามารถที่จะส่งเสียให้ลูกหลานได้เรียนหนังสือได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ก็เลยเป็น ที่ที่ให้โอกาสกับเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษา หรือกำลังจะหลุดระบบจากระบบการศึกษานะครับ เพื่อให้ได้มาเรียนหนังสือที่นี่นะครับ โดยจะมีการให้การศึกษากับเด็กตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 นะครับ จากการที่เราให้การศึกษานั้นเราไม่ได้ให้เรื่องของวิชาการอย่างเดียวนะครับ เราเน้นในเรื่องของคุณธรรมด้วยตามอย่างชื่อของสถาบันเพาะกล้าคุณธรรมนะครับ เพราะว่าเรามีโครงการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเด็กและเยาวชน
สถาบันเพาะกล้าคุณธรรมให้การอุปการะเด็กโดยรับเด็กมาอยู่ประจำ รวมทั้งสนับสนุนด้านความเป็นอยู่ของเด็กอย่างเหมาะสมในทุกด้านโดยไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากความรู้ทางด้านวิชาการที่เด็กจะได้รับแล้ว ยังเน้นเรื่องของคุณธรรม ปลูกฝังค่านิยม เก่ง ดี และสร้างสรรค์ ผ่านการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิ การพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา การมีจิตอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในปี 2565 นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีนโยบายจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนสู่การเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ เพื่อสอนหลักวิทยาศาสตร์และอาชีพที่เหมาะสมทันต่อสถานการณ์โลกในปัจจุบัน
ถ้าหากท่านนะครับพบเห็นเด็ก หรือครอบครัวที่ประสบปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเราได้นะครับ แจ้งเราได้โดยที่โทรไปที่หมายเลขสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับ 1300 นะครับ ซึ่งหมายเลขสายด่วนนี้จะกระจายอยู่ไปทั่วบ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัดอยู่แล้วนะฮะ แจ้งมาครับ แล้วเขาจะไปเข้าไปดูในครอบครัวนั้นจะพิจารณาแล้วก็จะส่งต่อมาเรียนที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเราก็ได้รับการอนุมัติเพิ่มขึ้นนะครับ ให้สามารถรับเด็กที่อยู่ในระดับป.4 ป.5 ป.6 ได้แล้วนะครับ เพิ่งจะได้รับอนุมัติหลักการนะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาโดยเท่าเทียมกันครับ
เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน หากพบเห็นเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคม สามารถติดต่อได้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวทั้ง 77 จังหวัด หรือโทรสายด่วน 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมง